พามาชมบรรยากาศหน้าบ้านอีกแล้วเพื่อนๆ นี่เมฆฝนคือกันเนี่ยมัน มาชมดอกไม้ ดอกไม้สวยๆเพื่อนยามเช้า พามาชมดอกไม้ ดอกทองอุไรอันฝนตกเทื่อเดียวไปเวิดเลยเพื่อน นี่เมฆฝนด้วยกันเด้อเพื่อนพูน เมฆฝนแหม นี่เมฆฝนยามเช้าคือกันเพื่อน เอาไปชมดอกไม้ ดอกไม้สีเหลืองงามๆ ยามเช้ามีเมฆฝนเพื่อน โอ้ ฝนรินสองมื้อแล้วแหม เฮ็ดงานส่งแต่เช้าเพื่อน อัด คลิป ส่งงานยามเช้า ส่งงานยามเช้า มื้อนี้ ตื่นสายแหน่เพื่อน ก็เลยออกมาสาย โอ้ อยู่ต้นแคพู้น ฝั่งพู้นบ้านหลาน อยู่ต้นแค ตื่นแล้วก็อย่าลืมเฮ็ด เฮ็ดงานส่งเด้อเพื่อนๆ เป็นครีเอเตอร์ต้องขยันเดะ บ่ขยันบ่บ่ได้เหรียญเพิ่นเด้อเพื่อนๆเป็นครีเอเตอร์ต้องขยัน ตื่นมาสิ่งแรกที่สิไปไสมาไสข้อยต้องเฮ็ดงานส่งก่อนเพื่อน เป็นครีเอเตอร์ต้องขยัน ตื่นขึ้นมาต้องส่งงาน เอาบักหล่าสิไปไสนี่ ไปโรงเรียนลูก ไป เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปอาบน้ำไปโรงเรียนเพื่อน เบิ่ง ต้นหมากโชว์ข่อยสูงกว่าบ้าน ตั้งแต่ต้นมีตั้งแต่เบี้ยเพื่อนเต็ม จ้า พาชมเนี่ยตอนนี้ล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอันเอาเด็กน้อยไปอาบน้ำก่อน ไปไปโรงเรียนส่งไปโรงเรียนเพื่อน ขอบคุณที่เขามารับชมเด้อจ้าอย่าลืมเฮ็ดคลิปส่งงานกันเด้อเพื่อนๆส่งให้สม่ำเสมอจ้า